สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับผมครับ เชฟต้นอีสานพลัดถิ่นเนาะ กะเวลาตอนนี้กะ 5 โมงแล้วครับ 5 โมงแล้วเนาะ 5 โมงแลงแล้วเนาะ เกือบจะ 5 โมงแลงครับผม 4 โมงเกือบจะ 5 โมงครับ กะเดี๋ยวเบิ่งอากาศครับพี่น้อง อากาศกะสลัวสลัวเนาะ มีเมฆครับ มื้อนี้มีเมฆครับ ตอนแลงเนาะ ตกแลงมามีเมฆเหมือนจะมีฝนนะครับ แต่ว่าบ่มีฝนนะครับมื้อนี้ กะบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เชฟต้นกะจะมาให้บอกกล่าวพี่น้องว่าจะเอาคลิปเก่าๆ เนาะครับพี่น้อง จะเอาคลิปเก่าๆ ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปเก่าที่ว่าเคยอยู่ช่องเก่าแล้ว เคยอยู่ช่องเก่าแล้ว ช่องเก่าของเชฟต้น หรือของผมเองน่ะ เปิดสร้างรายได้บ่ได้ครับ ผมก็เลยจะลองเอามาลงช่องนี้เบิ่งครับ จะลองเอามาลงช่องใหม่เบิ่งเนาะครับ ว่าจะลงได้หรือบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ว่าเคยติดตามเชฟต้นตั้งแต่ตอนอยู่ช่องเดิมแล้วเนาะ ช่องเก่าเนาะครับ ก็อาจจะเห็นผ่านตาเนาะครับ หรือว่าอาจบ่ได้เบิ่งครับ แต่ว่าถ้าพี่น้อง ผู้ติดตามใหม่มาเข้ามาเบิ่งกะคงจะบ่ได้เห็นนะครับ คงจะบ่ได้ชมเนาะ เพราะว่าช่องเก่าของเชฟต้น เชฟต้นได้ลบไปแล้วนะครับ ได้ลบช่องออกไปแล้ว แล้วก็สมัครอีเมลใหม่ แล้วก็สร้างช่องใหม่ขึ้นมาใหม่เนาะครับ ก็กลายเป็นช่องเชฟต้นอีสานพลัดถิ่นเนาะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีคลิปบางคลิปครับ ที่ว่าคลิปเก่าๆ สมัยนั้นก็จะมีผม บ่าวหนองบัว แล้วก็หนุ่มโคราช ตะบอล แล้วก็บ่าวสกลครับ มีหลายคลิปอยู่ครับ ที่ว่าเชฟต้นได้เฮ็ดไว้แล้ว แล้วก็ได้ลบออกไปครับ ประมาณ 20 กว่าคลิปเนาะครับ แต่ก่อนอื่นครับพี่น้อง เดี๋ยว แต่ก่อนที่ไปชมคลิปเก่าๆ ของเชฟต้นเนาะ เดี๋ยวเชฟต้นจะพาไปเก็บผักครับ เก็บผักเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ผักผมอยู่หม่องใดเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หอมป้อมครับ ผักชีป้อมเนาะครับพี่น้อง คือเมล็ดเขาหล่นเนาะ ในเขาหล่นลงนี่เนาะครับ ในเขาหล่นลงระหว่างนี่ครับ แล้วฝนตกดินซุ่มครับ ฝนตกมาดินซุ่ม เขาก็เลยงอกขึ้นมาครับพี่น้อง อันนี้เชฟต้นบ่ทันได้ปลูกเลยเนี่ยครับ เขาเกิดขึ้นเองครับผม แล้วพวกมื้อนี้ พวกนี้ก็อยู่ในป่านี่ครับ คือ คือตอนนั้นเชฟต้นได้ถอนไอ้ต้นแห้งเขาออกไปเนาะครับ ที่ว่าเก็บใน เฮ็ดเอาในเอาหยังเขาไว้ แล้วเอาไว้เอาแนวเนาะครับพี่น้อง เอาบ่เบิดครับ เชฟต้นก็ มันก็หลายเนาะครับพี่น้อง ก็เอาแค่บางส่วนเนาะ เอาพอได้กล้าไว้เนาะครับ แต่นี่ก็โยนทิ้งมาครับ โยนลำต้น โยนต้นแห้งเขาทิ้งมาครับ บัดนี้ในไอ้ม้วนที่เหลือเขาก็ตกลงดิน เขาก็ขึ้นมาใหม่เนาะครับพี่น้อง นี่ก็หลายอยู่ครับ ขึ้นมาใหม่หลายเติบอยู่ครับ อยู่ในป่าพุ้นครับพี่น้อง นี่ก็แม่นครับในป่าครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นนี่ครับพี่น้อง นี่แม่นเบิดครับนี่ เชฟต้นจะเก็บไปไว้อยู่ครับพี่น้อง จะเก็บไปไว้อยู่ครับ เดี๋ยวย่านไอ้หมู่เพื่อนคนไทย หมู่คนไทยไอ้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยสวนข้างๆนี่ครับ ย่านนายจ้างเขาสั่งมาฉีดยา เดี๋ยวย่านเขาฉีดยาพ่นไปเบิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเชฟต้นจะเก็บไปไว้ครับ เดี๋ยวจะเก็บไปไว้เนาะครับพี่น้อง เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้พอได้กินอยู่ครับ ก็บ่ต้องได้ไปซื้อนะครับ หอมป้อมแล้วก็ผักชีลาวอยู่ในช็อปมีขายครับ อยู่ในช็อปบ้านนี้มีขายเนาะพี่น้อง กะพวกเขามีปลูกไว้ก็ดีคือกันครับ บ่ต้องไปซื้อเขาเนาะ นี่ครับ ถ้ามีปลูกไว้ก็ดีครับ บ่ต้องได้ไปซื้อเขาครับผม กะมีหลายอยู่ครับ โอเคครับพี่น้อง ระหว่างที่เชฟต้นจะบุกป่าเก็บผักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเชฟต้นจะให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปไอ้เก่าๆของไอ้เชฟต้นไว้เนาะครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆของเชฟต้นครับ คลิปนี้สิมีกันอยู่ มีตัวละครอยู่สามคนครับ มีผม แล้วก็หนุ่มโคราช แล้วก็บ่าวหนองบัวนะครับพี่น้อง ก็คิดฮอดครับ คิดฮอดคิดถึงกันครับ ก็เลยต้องเอาคลิปเก่าๆมาลงอีกรอบครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีคนโทรมาว่าเข้าไปตัดผมให้แหน่ว่าซั่น ก็เดี๋ยวผมก็เลยสิเข้าไปหาครับ เดี๋ยวบ่บอกนะครับว่าเป็นผู้ใด เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรู้เองครับ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิถ่า เดี๋ยวเพิ่นสิถ่าครับ มื้อนี้บุกถึงถ้ำเลยมื้อนี้ อ้าว ตอนนี้ผมก็มาฮอดถ้ำเสือแล้วพี่น้อง อยากได้ลูกเสือเขาต้องบุกถ้ำเสือเด้มื้อนี้ อยากได้ลูกเสือต้องบุกถ้ำเสือเด้มื้อนี้
มีดอกลูกเสือ มีแต่ลูกลิง
แม่นบ่ คือว่าจั่งซั้น บ่าวโคราช หนุ่มโคราชคือว่าจั่งซั้น
โอ้ย มีแต่ลูกลิงอยู่ทางนี้
ผมมาฮอดถ้ำเสือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะว่าแม่นไผ เสือ แม่นเสือให้แม่นแมวก็บ่จัก ไปเบิ่งเลยครับ ไปไสเบิดน้อคนน่ะ จ๊ะเอ๋ ถือมีดเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
หาบักหุ่ง เอ้า เขาสิไว้ไปตอน
หาบักหุ่ง
ให้รีบมันออก สิไว้มาตอนมัน
จักสิตอนไปหยัง ว่าสิกลับบ้านอยู่ 4-5 เดือนเนี่ย
เอาไว้ให้ลูกคนรุ่นลงรุ่นหลังกินพุ่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาฮอดพุ่นน่ะ
เลิกงานจักโมงนี่
เลิกงาน 4 โมง
เดี๋ยว เดี๋ยว เล่นไปทั่วที่เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง หนุ่มโคราชเล่นหยังบุนะ โอ้ย ตาย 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 รู้เรื่องเลย
มากันเด็กอย่างงี้ตัว เอ้ย ไม่อยากหยังเนาะ
มันสิแตกเป็นฝุ่นมาใส่กันเนาะ
นักตะกร้อเก่าเนาะ แหงนมองอยู่นั่นแหละ จั่งใดสิได้กินนี่ โอ้ย
ได้แต่เหลียวมอง
ฮ้อนแล้ว โอ้ย บ่น่าอาบน้ำเลย เอาไหม ต้นที่กินส้มตำ ตำบักหุ่งว่าซั่น บักหุ่งก็อยู่จนปลายยอดภูเขาไฟพุ่น
โอ้ย โทษ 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 ว่าไอ้เชฟต้นอยากกินตำบักหุ่งซั่น หนุ่มโคราช
มาส่ง
หาให้เลยบัดนี้
ส่งให้นี่
โอ้ จับดีๆ เด้อ ก็บักหุ่งแม่นต่ำเด้นี่ มันบ่สูงปานใดเด้ สายไฟขาดเด้อ
อู้
ตุ่ม
พอสองหน่วย
สองหน่วยใส่เดี๋ยวนี้อีกหน่วยหนึงอยู่ไส
จำมันละ ยังบ่ได้ยังบ่ใหญ่ เอามันได้ไปเสื่องมันนี่ เจ้าจะมาหลักเอาใส่ละตกมองไหนละบาทนี่
นี่เด้
โอ้
นี่ครับ
นั่นหาบ่เห็นบ่ได้กินซ้ำ
บักหุ่งหน่อยบักหุ่งหน่อย ได้สองลูกได้สองลูกตำบักหุ่ง
หัวล้านออกเด้ ตัดผมครับบัดนี้ พุ่นช่างใหญ่มาตัดผมให้พี่น้อง ตัดให้ฮอดหม่องเลยมื้อนี้
บุกคำเสีย
เอาดีๆเด้อเอาทรงสาวสะกิดแม่เด้ออย่าเอาทรงอื่นเด้อ ยินบ่
ฮะเอาทรงเด็กน้อยฮ้องไห้บ่ได้บ่
เอาทรงสาวสะกิดแม่เด้อ เหลือหัวล้านไว้เหลือไว้โปกหัวล้านนำแหน่ทั้งหน้าอย่าเอาออกเบิด โอ้เสียงแบตเตอเลี่ยนกับเสียงเครื่องบินเข้ากันพอดีเลย
กับเสียงเครื่องบินนะ
โอ้ไปหลายแต่ผม
โอ้
พ่อเซากินผงชูรสหรือบ่ <laughs> ถ้าไปอยู่นำเจ้าอยู่ล่ะผมข่อยโลนขนาดเลยว่ะ
ปวดนะ
ใส่ผงชูรสพอๆลงแหน่เด้อ
มันบ่เกี่ยวกันนะ
ได้ทรงหยังน้อนี่วะ ทรงผู้สาวลืมบ่เอาเลยทรงผู้สาวลืม
เจ้าอยากได้ทรงหยัง
เข้าไป
โอ้
ยังละ
เกรียนแล้วพี่น้องบัดนี้หัวเกรียน พี่หนุ่มหัวเกรียนครับ
เบาหัวเลย ตัดที่ย่านแต่เฮารอตัดให้เฮาปลูกๆเว้ย
คือวางซั่น
แม่นบ่
วางซั่น
ก่อนตัดกับหลังตัด
หัวบุ่มเนาะเองเลย แม่นถือกระทะไอ้ แม่นถือกระทะเชฟร้อยมากว่าจากไหน เลยเป็นแม่ เป็นไงครับพี่น้องเป็นตาเปิดร้านได้บ่พี่น้องบ่คือดอกผมว่า
เกิดมีคนเข้า <laughs> มันเทิงมันยังหนาอยู่มื้ออื่นไปแก้ใหม่อยู่
มันต้องสับบ่มีกรรไกรสับเว้ย บ่ได้กรรไกรสับแต่เจนเอาไว้ให้อยู่ไสบุนี่
มาหาตำบักหุ่งมา เก็บเอาไปกินเรือนนำบ่
เขาไป เขาพาลูกพาเต้าเขาไปเที่ยวเต็มอยู่สวนองุ่น ไปบ่ได้ถ่ายเอา
นำโลดเผ็ดตายบ่เรื่องพริกเผ็ดคือหยังเด้อตัวนี้ เอาไปล้อเล่นกับมันเด้อ ปากโค้งกับหม้องมัน
มันบ่ต้องตำมันแหลก
มีกุ้งอยู่เด้อเอาบ่ ฮะ
เอาตัว
จะแข็ง จะแข็ง
แข็ง ใส่น้ำข้าวเดียวบ่ บ่ก็ได้วะ
อันนี้ตำบ้านๆ
ทิ้งใส่ขึ้นหันเด้เนี่ย
เพราะช่วงนี้มันจะเกิดมันจะได้กินหน่วยทันบ่เพราะว่าสิปลูกผักก็มาปลูกผักซอยข่อยนะ
ผักหยัง
สิเฮ็ดแปลงผักอยู่หลังค่ำ สิลากสายยางออกต้องปลูกบัว นี่ว่าผักมันสิใหญ่ทันบ่ข่อยคือคิดช้าแท้
โอ้ย บ่ทันหรอก
เดี๋ยวคือเอาบักถั่วมาลง ปีนี้บักถั่วบ่มีกินเนาะ มีสองสามต้นเนาะ
อยู่บ้านมันผันหนาบัดนี้ มันหนามันหลายต้นแล้วบัดทีนี้มันบ่เป็นหน่วยอะนะ
ถั่วมันถั่วฝักยาว
มันฝักยาวนี่ล่ะมันกลายพันธุ์น่ะนะ
ทุกปีนี่เป็นปุ่มเลย
ปีกายนี่มันบักยาวเลยเด้หม้องหั่นน่ะ
เอาอยู่บ่น้ำมะขามเปียก
เอาไว้มันแช่ไว้ให้แล้ว
ก็ว่าแล้วเนาะ ก็สิไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้วคันอ้าว
โอ้ยตายพี่น้อง
น้ำบ่มีน้ำขาดตลาด
ขอน้ำตาลนำแหน่
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาล น้ำลง น้ำมะขาม น้ำตาลมาขายนิดหน่อย ตาลเฮือนข่อยหวานคือหยังเด้ เจ้าใส่หลายเด้อ หวานของหวานนั่นน่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้ ห่วย สร้างว่าแท้
น้ำขามเปียกไหม ไม่ถ้วยไหม ใส่ทีหลังบ่
ใส่ทีหลัง
เอ้ย ผงชูรสอีกจักห่อบ่
เอามาใส่หลายแท้
จักเดี๋ยว หวานมากเนาะ
กลับไปบ่ต้องได้แถหัวโล้นบวชยากเลย
ปลาร้านางฟ้า โอ้ กินมากบาด หอมเลย ฮะ
หอมยั่วๆ เลยบ่ ขาดยังวะ
ขาดความอร่อย
น่าจะเป็นเช่นนั้น
ตำบักหุ่งไหม ประหยัด จัง
พอแล้ว
ลงเทื่อเดียวเนาะ เทื่อเดียวเพียง เอาไปตัดออกตัว
เนาะ
ย่านยัง เออ
บ่ได้ย่านนี่นี่
ตักออกมาก่อน กินกับอ้อม กูไปทีหลัง จานงอจาน ต้นเอ้ย ปูมันยังดิ้นดองๆ อยู่
มันบ่ใส่ปูหนึ่งเนาะ มันเอาปูเป็น
เอาเลย ให้ถ่ายอันสองอย่างนี้ก่อน อันนี้เอาออกก่อนนี่ แล้วก็ฟ้าวปิดคลิปจักหน่อย
ถ่าย เดี๋ยว
ยังค่อยต้องถ่าย
เดี๋ยว ถ่ายเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง ตำปูปลาร้าเชฟต้นพี่น้อง อยากมะระก็มียอดมะระ นี่อ่อมไก่บ่าวหนองบัวครับ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ครับ มาตัว นี่บ่คนตำ ยังบ่ได้ตำอิหยังละบาดนี้
ตำน้ำจิ้มกัน
ครับพี่น้อง มาคุยตำบักหุ่งยามแลงนำกันครับ
โอ้ ให้เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู เป็นไง เป็นไง
คุยไปหลายคำแล้ว เผ็ดพี่น้อง
อันนี้
เอิ้นมาตัดผมให้ก็ยังได้มาตำบักหุ่งสู่กินอยู่พี่น้อง เบิ่งดู เฮ็ดบาปข่อยปานใดเจ้าคิดว่า มาบุกถ้ำเสีย
เอาท่า เอาท่า
ทำดิ้ง
โอ้ คำใหญ่ๆ จักบาทกันนะ
ครับ มันเป็นลมขมเป็นยา แม่นบ่อาจารย์
ปาด
ไม่
น้ำ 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 น้ำ
แมงหยัง มันแมงวันเด้ แมงน้อยๆ
บ่แม่น
แต่มาดีดีได้กินตำบักหุ่ง
อ้วนนะ เป็นไงครับ
ท่าปานเลือก
แม่นบ่ มาทางนี้เบิ่งดูบัดนี้ เอา
อิหยัง
หืม
ปอกปูแล้วมัน
หนุ่ม หนุ่มโคราชว่าจั่งใดครับ
มา วันนี้ ทางล่าบัดนี้ ปูนึ่งบ่ อันนี้ มา แซ่บๆ ครับ
มาแตก
อืม
นี่ว่ะ
อืม อืม อืม
จะบ่าวต้นบ่ทันได้กินนำหมู่อยู่บาดนี้
เอาอีกเดียว
สดเบิ่งนำแม่ สดนำหมู่นำแม่เนาะ โอ้ย จะคำ เป็นไง
เผ็ดนะ บอกแล้วว่ามันเผ็ด
ผมบ่ถนัดปานใดเด้อครับ ใส่ห้านิ้ว ใส่ตะเกียบ
เอาช้อนใหญ่มาให้เรา
เราเอาสละช้อนประจำตำแหน่งให้เราเลย
อืม อืม มันขนาดนั้น
บ่มีไผย่อง ย่องเจ้าของเองครับ บ่เคยตกครับฝีมือ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ตำเองบ่เนี่ย โอ้
ตำเองนี่นี่ ตำเองนี่นี่
พ่อบ่าวหนองบัวไปบ่มาเพื่อมา
จำน้ำก่อน
ฝีมือเชฟต้นนี่ติดใจ
ใช่ไหม
ให้แต่เพิ่นไปหาหลายครับ ก็เลยมื้อนี้บุกถ้ำเสือจักหน่อยครับ บุกถ้ำเสือ มาหาเสือ ว่าสิเอาลูกเสือไปเลี้ยง
เสือ เห็นมันนี่เสือเลย
เสือแล้วกำลังกินปูนเป็นลิง
เห็นไหม หาแม่
เอาเนาะ เอาเนาะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วครับ มาพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ อันนี้ก็สิ
ลาไปกับคำนี้เลย
ได้ลาพี่น้องเด้บัดนี้ คำใหญ่บ่ได้อะครับ เข้าปากบ่หลมครับ ลาคำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
หวานไหม
มาละแกก็เก็บมา
ปาดเอาในมันออกตัว คิดเอ้ย
โอ้ย หนามครับ หนาม มีหนามเนาะ นี่ครับ งามอยู่เด้ครับ ขนาดบ่ได้ปลูกนะครับ ขนาดบ่ได้ปลูกครับ ยังงามเนาะครับ พี่น้อง ก็พอได้กินครับ พอได้กิน พอได้ใส่ก้อย ใส่ลาบ ใส่ต้มหลอกต้มปลาเนาะครับ พี่น้อง โอเคครับ เก็บเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเชฟต้นจะเอาไปล้างแล้วก็แช่ช่อง แช่ตู้เย็นไว้เนาะครับ พี่น้อง ก็เป็นจั่งใดครับ คลิปเก่าๆ ที่เชฟต้นเคยถ่ายไว้ เคยถ่ายร่วมกันกับบ่าวหนองบัวกับบ่าวโคราชเนาะ หวังว่าพี่น้องคงจะถูกใจเนาะครับ คงจะเบิ่งเพลินๆ ไปเนาะครับ พี่น้อง แม่นจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามและให้กำลังใจเชฟต้นแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ เชฟต้นก็จะขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ